น้ำพริกหนุ่มค่ะ น้ำพริกหนุ่ม
สวัสดีค่ะ ใน EP นี้เราจะไปรวบรวมร้านที่พี่ดาวชื่นชอบ และอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองชิมกันนะคะ ไปเริ่มที่ร้านแรกกันเลย ร้านเทพรส
อยู่ร้านเทพรสนะคะ อันนี้เพื่อนแนะนำมาบอกว่าต้องมาชิม สั่งทุกเมนูเด็ดในร้านนี้เลยนะคะ
มีต้มจืด มีกะเพราเนื้อ แล้วก็มีเนื้อผัดน้ำมันหอย แล้วก็มีไส้กรอกเซี่ยงไฮ้ต้องกินทุกอย่าง ขอลองชิมอันนี้ก่อนเลย
นี่ต้มจืดนะคะ ร้อนๆ เดี๋ยวขอเป่าแป๊บนึง รสชาติดีมากเลยอ่ะ
ขอให้ขายดีนะคะ ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายค่ะ อร่อยค่ะ
จุดต่อไปนะคะ เราก็ยังไม่หยุดยั้งการกิน มากินก๋วยเตี๋ยวบ้านดงกันนะคะ ตามมาเขาบอกว่าอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวบ้านดง นี่ใหญ่กว่าช้อนนึง นี่ลูกชิ้นไซส์ปกติเนาะ ลูกชิ้นเอ็น นะ
แล้วเนื้อสดอร่อยยัง
เนื้อสดอร่อยนุ่ม
นุ่มนุ่ม
เคี้ยวเข้าไปนะละลายในปาก อร่อย เส้นลวกดีมากเลย ไม่นิ่มไป เนื้อสดอร่อย ลวกดี หมดไปอีกร้านหนึ่งกับก๋วยเตี๋ยวบ้านดง อร่อยทุกคำขอบคุณนะคะ อร่อยมากค่ะ
คุณธิดาคะ
ค่ะ
คุณธิดาคะว่าไงมั่ง
ยังไม่ได้ลองชิมเลยค่ะ แต่ว่าหน้าตาน่าทานทุกสิ่งอย่าง มี
ในที่สุดเราก็
ได้กินอาหารเหนือ มาเหนือต้องได้กินอาหารเหนือนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางค่ะ อันนี้อะไรนะ ลาบ
ลาบคั่วลาบคั่ว
คั่ว อันนี้ก็เป็นเอ็นแก้วนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ยัดไส้หมู นี่หน่อไม้ยัดไส้หมู แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกอ่อง นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำพริกหนุ่มกำลังเดินทางมา
โอเคขอบคุณครับ
นี่ค่ะ น้ำพริกหนุ่มค่ะ น้ำพริกหนุ่ม กินกับผักสด หน่อไม้ยัดไส้หมูทอดนะคะ แปลกดีอ่ะรสชาติดี นี่นะคะเอ็นแก้ว นะ อร่อยมาก รสชาติไม่แรงเปรี้ยวนำมีครบทุกรสเปรี้ยวหวานนำเค็มแต่เปรี้ยวมะนาวมันอร่อยกลมกล่อมมากเลยเอ็นแก้วนี่แค่ยังไม่ต้องเคี้ยวเลยละลายไปในปากอร่อยค่ะไม่เผ็ด แต่ที่เผ็ดนี่คือน้ำพริกหนุ่มแต่อร่อยมาก
ขอตัวไปลุยก่อน
ขอตัวไปดูก่อน
หลังจากที่กินไปหลาย ๆ ร้านแล้วนะคะ ก็ได้ไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง ๆ ในภาคเหนือ ถ้าอยากรู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามไปดูคลิปที่ขึ้นไว้อยู่นะคะ ยังเหลืออีก2ร้านที่พี่ดาวอยากจะแนะนำ จะมีร้านอะไรบ้างไปดูกันเลย
ถึงแล้วนะคะ ร้านข้าวเปิ๊บยายเครื่องต้นตำรับ เดี๋ยวเราจะไปชิมข้างในกันตามมาเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะข้าวเปิ๊บของเราอันนี้ยายเครื่องแนะนำมาว่าให้สั่งแบบรวม เพราะว่ามันจะมีผักทุกอย่างก็มากับไข่ดาว1ฟอง แล้วก็หมูแดงนะคะ แล้วก็มาดูหน้าตา เป็นอย่างนี้นะ นี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ห่อด้วยผักมีผักกาดขาว มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีกระเทียมเจียว มีผักหลากหลายอย่างที่คุณยายเครื่องบอกนี้เราก็มาชิมกันดีกว่า ว่ารสชาติจะเป็นไง หวานน้ำต้มกระดูก อร่อยอ่ะ อร่อยมาก นี่เลย นี่ นี่เลยป้ายยืนยันลุงแว่นปลาแม่น้ำของดีเมืองพิจิตร มีคนมาทานร้านลุงแว่นเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีรูปถ่ายบนกำแพงติดเอาไว้ ว่าใครมาเยือนลุงแว่นปลาแม่น้ำกันบ้าง
เป็นไงคะคุณธิดา
Enjoy eating ค่ะ Enjoy life, enjoy eating, enjoy everything กินกันต่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ ถ้ามาเที่ยวจังหวัดพิจิตรก็แวะมาทานอาหารปลาที่ร้านลุงแว่นปลาแม่น้ำได้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดที่เห็นนั่นก็คือร้านที่พี่ดาวชื่นชอบ และอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปลองทานกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ